สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ลุงป้า แฟมิลี่ นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนค่ะ กำลังจะเดินทางไปที่ศรีราชานะคะ อำเภอศรีราชา ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ พลบค่ำนะคะ เขาเรียกว่าพลบค่ำนะคะ เดินทางไปหาลุงกันค่ะ ลุงอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ มาดูแสงยามพลบค่ำที่ อ่า บางแสนกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ชายทะเลนะคะ เป็นทางมุ่งหน้าที่จะลงบางแสน แต่ก็ไปไม่ถึงบางแสนนะคะ แต่เป็นเส้นทางที่สามารถที่จะไปบางแสนได้นะคะ เวลานี้เขาเรียกเวลาพลบค่ำเนาะ มันก็จะมีแสงสีทองหน่อยๆ ตัดกับแสงไฟนะคะ คุณลุงของเราไม่สบายนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล ป้าก็กำลังจะไปหาคุณลุงนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะ ไปค่ะ เราไปหาคุณลุงกันนะ อ่า ลงจากทางหลวง หมายเลขเจ็ดแล้วนะคะ หรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะ ป้ามาจากอำเภอบ้านบึงนะคะ ก็จะขึ้นมาตรง มอเตอร์เวย์ ตอนนี้ก็จะ ตีโค้งนะคะ ไปตามถนนนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมไป อ่า ลงจากมอเตอร์เวย์ แล้วก็เชื่อมไปใส่ถนนข้าวหลามนะคะ มาชมถนนไปนะคะ ถนนด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือ ถนนข้าวหลามนะคะ มุ่งหน้าลงบางแสนได้นะคะ ตรงเสาไฟนะคะ ตรงเสาไฟด้านบนที่มีไฟนู่นนะคะ ตรงกลมๆอะค่ะ เขาก็จะมีแต่ละเสาแต่ละต้นเขาก็จะมี ข้าวหลามอยู่สี่กระบอกนะคะ ด้านบนนู้นนะคะ ถ้ามองเห็นก็จะเป็นข้าวหลามนะคะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของ อ่า ตลาดหนองมนนะคะ ตลาดหนองมนเขาก็จะมี ข้าวหลามนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ นอกจากมีอาหารทะเลสดอาหารทะเลแห้งแล้วนะคะ ก็มี มีข้าวหลาม มีขนมจากนะคะ ขายอยู่ที่ตลาดหนองมนนะคะ เป็นของฝากนะคะ อ่า ตรงนี้ที่เราเชื่อมมาตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนข้าวหลามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีแล้วค่ะ แสงก็จะประมาณนี้นะคะ แสงพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ ก็จะตัดกับแสงที่เสาไฟนะคะ เพราะว่าเสาไฟก็เริ่มจะสว่างแล้วนะคะ ฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้วนะคะ วันนี้ตัวป้าเองก็มีภารกิจหลายอย่างนะคะ ตอนเช้าก็ พาคุณลุงเราไปหาหมอนะคะ คุณลุงไม่สบายท้องเสียนะคะ ก็คุณหมอก็ให้นอนพักที่โรงพยาบาล เพราะว่า อ่า ท้องเสียหลายวันนะคะ ร่างกายขาดน้ำนะคะ ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลนะคะ เราส่งคุณลุง ไว้ที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็ขับรถกลับมาที่ทำงานนะคะ เพื่อมาเคลียร์งาน เลิกงานห้าโมงเย็นแล้วก็แวะบ้านเก็บเสื้อผ้านะคะ ก็ไปหาลุงที่โรงพยาบาลต่ออีกนะคะ จากอำเภอบ้านบึงไปถึง อ่าอำเภอศรีราชาก็ระยะทางก็น่าจะสักประมาณเกือบหกสิบกิโลได้นะคะ ขาเดียวนะคะ ถ้าไปกลับก็ร้อยกว่าโลค่ะ เส้นที่อยู่นี่คือเขาเรียกว่าถนนข้าวหลามนะคะ มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนู่นก็จะเป็นทะลุลงบางแสนเลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ตรงอย่างเดียวลงหาดบางแสนได้เลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะ เชื่อมต่อจากทางหลวงหมายเลขเจ็ดหรือว่าทางหลวงมอเตอร์เวย์นะคะ ถ้าใครมาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็สามารถใช้ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะคะ ทางหลวงหมายเลขเจ็ดแล้วก็ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงลงทางลงบางแสนนะคะก็จะมีป้ายบอกเนาะทางลงบางแสนนะคะเขาก็จะพอเราเลี้ยวเข้าทางลงบางแสนทางเขาก็จะบังคับให้เราเลี้ยวมาเชื่อมต่อกับถนนเส้นนี้เลยนะคะ ก็คือถนนข้าวหลามนะคะ เห็นป้ายด้านบนไหมคะ เขาจะเขียนว่าเชื่อมถนนสุขุมวิทตรงไปหาดบางแสนนะคะ แต่ในส่วนของป้าก็คือว่าป้าจะไม่ไปถึงหาดบางแสนนะคะ เพราะว่าป้าจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองหนองมนนะคะ เราจะไม่ผ่านตลาดหนองมนนะคะ เพื่อว่าเลี่ยงรถติดนะคะ เราจะไปทางเลี่ยงหนองมนนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะถึงทางเลี่ยงหนองมนแล้วค่ะ เพื่อจะเบี่ยงซ้ายเข้าเลี่ยงหนองมนนะคะ ถ้าเราตรงไปเลนขวาอย่างนี้เขาจะเขียนตรงถนนเอาไว้เลยนะคะ ว่าบางแสน ถ้าเราไปเลี่ยงหนองมนเราก็ต้องชิดซ้ายนะคะ ตอนนี้กำลังชิดซ้ายนะคะ เห็นป้ายด้านบนไหมคะ เขาจะเขียนว่าบางแสนนะคะ ป้ายสีเขียวด้านซ้ายเขาจะเขียนว่าเลี่ยงหนองมนนะคะ เลี่ยงหนองมนก็คือเป็นถนนที่ตัดขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปทำธุระในตลาดหนองมนนะคะ ก็ลงเส้นนี้ก็จะสะดวกนะคะ รถก็จะไม่ติดนะคะ ด้านหน้าเห็นไหมคะ เขาจะเขียนบอกชัดเจนเลยนะคะ ป้ายนะคะ ตรงไปสุขุมวิทนะคะ สุขุมวิทหรือบางนาตราดนะคะ แล้วก็ตรงไปเลยไม่ลงสุขุมวิทก็จะเป็นบางแสนนะคะ อ่า ถนนที่อยู่ตรงนี้ก็คือจะลงไปเชื่อมต่อกับ อ่า เลี่ยง ถนนเลี่ยงหนองมนนะคะวันนี้ก็มาแนะนำเส้นทางกันนะคะ <laughs> เห็นป้ายสีฟ้าด้านบนไหมคะ เขาจะเขียนว่าถนนข้าวหลามนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีตลาดหนองมน ไปทางนี้ก็จะไปเขาชีจันทร์ได้ไปเที่ยวพัทยาได้นะคะ อ่า ถ้าเราไม่ไม่ตรงไปอีกนะคะ เส้นนี้ก็เชื่อมไปถึงพัทยาศรีราชาแหลมฉบังได้เลยนะคะ ไปได้หลายเส้นทางนะคะ ตอนนี้ แต่เส้นที่ป้ายอยู่ตอนนี้ก็คือเล่นเส้นอ่าเลี่ยงหนองมนนะคะเขาจะเรียกว่าเลี่ยงหนองมนนะคะ อันนี้ก็พบค่ำแล้วนะคะคุณเพื่อนๆ ถนนเลี่ยงหนองมนก็คือว่าตรงไปตรงนี้จะเจอสี่แยกไฟแดงนะคะ สี่แยกไฟแดงก็คือถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกไฟแดงด้านหน้าที่จะถึงนะคะ อันนี้พูดพูดให้ฟังก่อนเนาะ มันก็จะไปหมู่บ้านมณีแก้ว แล้วก็ไปทางไหหลำนะคะ เชื่อมย้อนกลับไปที่มอเตอร์เวย์ได้อีกเหมือนกันนะคะ เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาตรงไฟแดงด้านหน้าที่เราจะไปถึงนะ ถ้าเราเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเข้าไปในตลาดหนองมนได้เช่นกันนะคะ ถ้าตรงข้ามไฟแดงไปเลย ก็จะไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิทหรือถนนบางนาตราดนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าบางพระศรีราชาได้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะถึงสี่แยกไฟแดงที่ป้าพูดถึงแล้วนะคะ ด้านหน้าที่มีรถเยอะๆกำลังติดไฟแดงอยู่นู่นแหละค่ะ ที่ไฟแดงที่ป้าพูดถึงนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงนะคะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็จะไปทาง อ่า อบต.เหมืองนะคะ อบต.เหมือง หรือว่าผ่านอบต.เหมืองไปทางอ่างเก็บน้ำบางพระก็ได้นะคะ หรือว่าจะทะลุออกเส้นมอเตอร์เวย์ อ่า มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพหรือไประยองได้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือกำลังติดไฟแดงอยู่นะคะ ด้านหน้าเป็นไฟแดงนะคะ ถ้าเราตรงไปนะคะ เราจะไปทะลุเส้นสุขุมวิทนะคะ ถ้าเราเลี้ยว เลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะคะ เราก็จะไปทะลุออกตลาดหนองมนได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่นะคะ อ่า ไฟเขียวแล้วนะคะ ไม่น่าจะทันนะคะ ไฟเขียวแป๊บเดียวเอง ไฟแดงอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ไฟแดงที่ป้าพูดถึงก็คือไฟแดงตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะไม่เลี้ยวนะคะ เราจะตรงไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิทอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะไป อ่า อำเภอศรีราชานะคะ เดี๋ยวขอตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้พอเชื่อมถนนสุขุมวิทแล้วก็จะลง จะลงคลิปแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าเรามามอเตอร์เวย์นะคะ เราจะไปศรีราชาหรือว่าเราจะมาหาดบางแสนเราใช้เส้นทางในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็น guideline สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยมานะคะ หรือว่าอยากจะใช้เส้นทางเส้นนี้นะคะ ไปค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ อ่า เราก็จะตรงไปนะคะ ตรงไปเพื่อไปเชื่อมถนนสุขุมวิทนะคะ หรือถนนบางนาตราดนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้า อ่า เพื่อนๆนะคะ หรือว่ามาจากทางกรุงเทพนะคะ ที่มาจากทางกรุงเทพก็ถ้าจะไปจังหวัดระยอง หรือว่าจังหวัดจันทบุรีนะคะ ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปตราดนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทางหลวงเส้นนี้นะคะ ก็คือเราสามารถ มาจากทางมอเตอร์เวย์แล้วก็ลงที่อำเภอบ้านบึงได้เลยนะคะ จากป้ายอำเภอบ้านบึงนะคะ อ่า พอลง พอลงจากมอเตอร์เวย์ลงไปเชื่อมกับเส้น อ่า ทางที่จะไปบ้านบึง เขาจะเรียกว่าทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่นะคะ ทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่ก็คือว่าจะเชื่อมยาวไปถึงที่ ระยองจันทร์ตราดได้เลยนะคะ ไปทางสถานที่ของท่องเที่ยวของทางภาคตะวันออกได้เลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้เส้นนี้ก็ได้นะคะ แต่เส้นนี้ก็คือสำหรับ คนที่จะมาที่จะไปบางพระไปศรีราชา ไปอ่าแหลมฉบังนะคะ ไปเส้นนี้ได้นะคะ เพราะว่าเส้นนี้ก็จะผ่านเมืองนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็คือสุดเลี่ยงเมืองหนองมนแล้วนะคะ อ่า สุดเลี่ยงเมืองหนองมนแล้วนะคะ เห็นไฟเขียวด้านหน้าไหมคะ ไฟเขียวด้านหน้าไวๆนู่นนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะคะ ก็จะย้อนกลับไปที่ อ่า ตลาดหนองมนได้เช่นกันนะคะ หนองมนบางแสนได้เช่นกันนะคะ อันนี้ป้าก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิทมุ่งหน้า อ่า ตำบลบางพระนะคะ มุ่งหน้าบางพระนะคะ มุ่งหน้าบางพระ พอผ่านบางพระแล้วเราก็จะไปที่ศรีราชานะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเชื่อมเข้าถนนสุขุมวิทแล้วนะคะ หรือถนนบางนาตราดนะคะ เส้นที่กำลังวิ่งอยู่คือถนนสุขุมวิทนะคะ มุ่งหน้าบางพระนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือบางพระนะคะ เมื่อกี้ผ่านแยกไฟแดงบางพระมาแล้วนะคะ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอศรีราชานะคะ อีกประมาณสี่กิโลก็จะถึงอำเภอศรีราชานะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้แหละค่ะ เส้นบางนาตราดนี่แหละค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีก็คือมืดแล้วนะคะ มืดแล้ว เข้าเขตตัวเมืองศรีราชาแล้วค่ะ ด้านหน้าของเราป้ายใหญ่ๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลศรีราชานะคะ ด้านหลังของเซ็นทรัลศรีราชาก็จะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ปลายทางที่ป้ามาวันนี้นะคะ ขวามือเห็นไหมคะ ป้ายใหญ่เลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงนะคะ อ่า เราก็จะรอสัญญาณไฟเพื่อที่จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านหลังของห้างสรรพสินค้าตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ตามป้ายสีเขียวๆที่อยู่ตรงซ้ายมือตรงนู้นนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะ ปลายทางของป้าวันนี้นะคะ ไปค่ะ เลี้ยวขวาไปโรงพยาบาลกัน ทันไหม ทันไหม ไฟเขียว เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ ต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ ที่จอดรถตรงนี้มีไหมเนาะ เต็มหรือเปล่าเนาะ ต้องถามดูก่อนนะคะ ถ้ามีก็จอดด้านล่าง ถ้าไม่มีเราก็ต้องไปจอดในอาคารนะคะ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีนะคะเนี่ย จะถามก่อน อ๋อ ด้านล่างเต็มแล้วเหรอคะ
เต็ม ข้างล่างเต็มครับ
ต้อง อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นบนอาคารได้ไหม
อ๋อ อาคารตรงนี้เนาะ อ๋อ ต้องจอดบนอาคารนะคะ ใส่ต้องโยกไปสักหนึ่งทีแล้ว อ่า โยกไปสักหนึ่งทีนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากะว่าเราอยากจะจอดข้างล่างแต่ไม่มีนะคะ ต้องไปขึ้น ขึ้นไปจอดบนอาคารค่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา จอดได้ อ่า ไปค่ะ ขับรถขึ้นบนอาคารกันนะคะ อาคารที่จอดรถของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ ดูซิเราจะจอดชั้นไหนได้ ฟึบ อันนี้คือชั้นสามนะคะ เห็นเลขบอกอยู่ที่ลิฟต์นะคะ คือว่าชั้นสามนะคะ มีไหม ไม่มีก็ต้องไปอีกนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้จอดรถชั้นไหนนะคะ สรุปคือเราได้ที่จอดรถชั้นสี่นะคะ ไม่ไกลจากลิฟต์ทางลงสักเท่าไหร่นะคะ ถอยรถก่อนนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณลุงกันนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปหาลุงกัน ตอนนี้ลงลิฟต์มาแล้วนะคะ รถจอดที่ชั้นสี่นะคะ ลุงบอกว่าย้ายขึ้นไปห้องพักแล้วนะคะ อยู่ที่ตึก เอ นะคะ ห้องเก้าหนึ่งเก้านะคะ ตึก เอ ห้องเก้าหนึ่งเก้านะคะ น่าจะอยู่ชั้นเก้านะคะ เก้าหนึ่งเก้า เดี๋ยวเราเข้าไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีนึงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันนะคะ อ่า สอบถามค่ะ ตึก เอ อยู่ไปทางไหนคะ ตึก เอ เอ่อ ห้องเก้าหนึ่งเก้าคือชั้นเก้าใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค เราเข้าใจถูกต้องนะคะ ห้องเก้าหนึ่งเก้าก็คือชั้นเก้านะคะ ชั้นเก้าห้องเบอร์สิบเก้านะคะ ตึก เอ นะคะ ไปกันค่ะ รอลิฟต์นะคะ รอลิฟต์ไปชั้นเก้า ไปค่ะ ชั้นเก้าค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ชั้นเก้าค่ะ ชั้นเก้า ห้องเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าค่ะ เก้าหนึ่งเก้าค่ะ ฝั่งนี้เนาะ โอเค เก้าหนึ่งเก้านะคะ ไปกันค่ะ อันนี้ เก้าศูนย์แปด อันนี้เก้าสองศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าเจอแล้วนะคะ นี่นะคะ ห้องเก้าหนึ่งเก้า มองเห็นไหม ยังไง มองเห็นอยู่ข้างในนะคะ ไปเลย ขอแล้ว ขอแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ